อันนี้ก็จะมาโชว์นะคะ ร้อยเองค่ะ ก็ซื้อหินนะคะมาร้อย แล้วก็อันนี้ก็ร้อยเอง ก็ร้อยแบบง่ายๆ ก็ใช้เป็นไหมญี่ปุ่นน่ะ ไหมญี่ปุ่นน่ะมันจะเป็นไหมยืดนะคะ มันจะยืดได้ก็เราก็จะใช้ประมาณสองเส้นคู่หนาหน่อยก็ร้อยนะคะ ธรรมดา อันเนี้ยคือเอ๋จะร้อยแบบลูกประคำนะ คืออันเนี้ยเราตั้งใจจะร้อยแบบลูกประคำอ่ะ คือจะเอามาสวดมนต์อะไรแบบเนี้ยอยู่แล้วว่า เออ ใช้สวดมนต์ได้อ่ะ เพราะเราร้อยแบบลูกประคำ อันนี้เราก็ร้อยแบบ ก็คือไม่ได้มีความรู้ในเรื่องการร้อยสร้อยอ่ะ ไม่ได้มีความรู้ในเรื่องการร้อยสร้อย แล้วเราก็ไม่ได้ทุนเยอะอะไร เราก็ซื้อ ซื้อสีเหลืองมาเนี่ยพวงหนึ่ง แล้วก็ซื้อสีฟ้าเนี่ยมาสอง ก็สีฟ้าเนี่ยก็ใช้หมดครบหมดนะคะ ซื้อมาสองเส้น สีฟ้าสองเส้น สีเหลืองเส้นหนึ่ง ก็เอาสีเหลืองมาร้อยข้อมือ ส่วนไอ้สีฟ้าเราก็เราซื้อมาสองเส้น เราก็เอามาร้อยทำสร้อย และส่วนที่เหลือของสีเหลืองอ่ะ เราก็เอามาทำเป็นพวงนะคะ มันก็ใช้ได้นะ พูดถึงก็คือเราร้อยใช้เองไง เราไม่ได้ร้อยขาย ก็คือได้แค่นี้ก็โอเคแล้วอะค่ะ ก็ ก็ถือว่าพอใจอะค่ะ เพราะว่ามันเป็นหินมงคล มันเป็นหินนำโชคค่ะ เราก็ ก็ถือว่าเราโอเคอะค่ะ